พันหก คนคลื่นคนคลื่น นี้ไปเลยเม็ดไป มาขึ้นครับ ดันครับดันครับ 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 ไปครับโคน เออนึกว่าจะไม่ดันเออนั่นแหละ มันต้องอย่างนี้สิ ปั๊มปั๊มปั๊ม อ่ะหนึ่งตาหนึ่งตา หนีไปตามนั้นเลยครับ โยครับ โยครับ อ้อมนิดหน่อยครับ ไปครับผม ชึบชึบชึบม้าต้องไปอยู่ตรงไหนวะม้าต้องไปอยู่ตรงนี้ อ้อมครับ อ่าไปครับ ปรับตำแหน่งนิดหน่อย <laughs> เอาล่ะอ่ะหนีดิครับรออะไรล่ะ เล่นอะไรจ่อฝั่งนี้อันตรายนะ <laughs> นั่นแน่อ่ะไปครับจอตรงนี้ นั่นแน่ดันดิครับดันดิครับรออะไรล่ะ เป็นตัวนั้นนะ ทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ยังทำอะไรเราไม่ได้ กินครับ แลกกันไหมพี่ โอ้ไม่แลกเว้ยเฮ้ย ดันขึ้นไป โคนมาสินนะ ดันขึ้นไปครับ นั่นแน่ ทำอะไรอ่ะกินดิครับ ผมบึ้ม ไม่ยอมกินเหรอ ไม่ไปอีกตัวหนึ่ง ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม <laughs> ปั๊มปั๊ม ต้องกินแล้วครับไม่กินโคนหายนะจ๊ะ กินไปเร็วไม่กินเดี๋ยวโคนหายกินเข้าไปครับ ไม่กินครับง่ายครับไล่เรือ ไปเพชรประจำตำแหน่งลบ ไปครับ ไปครับ หนึ่งตาครับหนึ่งตาครับเผื่อพลาดครับ เราจะได้เจาะเลยครับผม นั่นแน่กินไหม ถ้ากินเนี่ยเขาน่าจะเอาน่าจะเอาลงเรือมากดเรานะครับ ไม่กินครับดันขึ้นไปตรงๆ อืมแล้วเราก็ทิ่มตัวนี้ท่านผู้ชม ปึ้มปึ้ม หนุกหนานครับหนุกหนาน กิน ทำไร มีการโดดจะกินเบี้ยเรานี่นะ อ่าป่าผูกไว้ก่อนครับเดี๋ยวเบี้ยหายครับ เอาไปดันต้นนั้น เชะเชะเชะอ่ะหงายเข้าไปครับ กินแล้วครับพี่พี่ครับผมผมกินแล้วครับ กินครับผม มาต่อย อ่ะหนีมาตัวนี้ดีกว่า ทำอะไร ทำอะไรของเขาเนี่ย กินเหลือ โอ้หมาเห่าเว้ย ทำอะไรเพ่ผมก็กินม้าดิครับ อืมนึกว่าเรือพี่จะไม่หนีอ่ะแล้วเราก็ ชึกชึกชึก อ่ะผูกไว้ ผูกไว้อ่ะหนีครับหนีครับ อ่ะหนึ่งตาครับหนึ่งตาป้องกันตาลุกครับ อ่ะผูกไว้ครับไม่ให้กินครับผม กินครับผม อืมดีไหม เย็บอ่ะกินเลยแล้วกันผู้ชม หยวนหยวน บายครับ ปั๊มปั๊ม ยังไม่ให้กินครับ นั่นแน่ ชึบชึบชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมาตรงนี้มาตรงนี้ ไป ถึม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  อ่ะหลบครับหลบครับ อ่ะแทงเลยครับแทงเลย จังหวะมันได้ อ่ะไปครับโยกก่อน กินแล้ว อืม ไปครับโดดครับ ไปกินโขน โอเค ลุกเลยครับอุตส่าห์เปิดช่องโหว่ให้ หนีไปเลยครับหนีไปเลยครับ อืมหนีไปตามนั้น ชะชะชะ อ่ะไป อ้อมมาตั้งรับครับผม ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปครับ ไปครับ อ่ะแทงก่อนเลยครับผม อ่ะของฟรีกินก่อนครับกินเบี้ย กินตะบอย <laughs> ไปครับอ้อมครับ ขึ้นไปหน่อยครับขึ้นไปหน่อยอุตส่าห์ให้ขึ้น ให้ขึ้นก็ต้องขึ้นหน่อย ยาวๆยาวๆ อ่ะผูกไว้ครับลอดช่อง <laughs> ป้ายโคนบู ไปครับหนีครับ หนีครับ ทำอะไร ฉันมากินฉันเหรอ อ่ะไปครับ เอาโดนแล้วมั้งนั่นน่ะ ไปครับ ไปครับ นั่นแน่ แทงแม่งดีไปไหนวะ ฮ่ามีการต่อด้วยเว้ย ชะชะชะอ่ะขอสักหนึ่งทีดูดิจะไปไหน ลูกครับ <laughs> ดันขึ้นไปตรงๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หนึ่งทีสองที ดันขึ้นไปตรงๆ น่าลองเว้ยอ่ะดันเลยครับดันขึ้นไปตรงๆ โอเค ขอหนึ่งทีครับ โอเคอ่ะลูกอีกหนึ่งทีครับ นั่นตัวนั้น ปั๊บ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  อ่ะกินครับ อืม กินเหลือ อืม กินก็ปล่อยไม่สนใจฉันจะกินให้หมด เอาละมา ลูกเข้าไปครับผม ไปอ้อมๆครับอ้อมๆ อ้อมๆครับ นั่นแน่คิดเวลาไว้ว่าต้องเดินแต้มนั้นน้องจ๋า ลุกแม่งหนึ่งทีดิ ลุกหนึ่งทีครับลุกหนึ่งที อืม อ่ะขึ้นไปข้างบนครับ อ้าวไม่กินแล้วพี่วันนั้นผมกิน ผมกินโคนนะ <laughs> ยาวๆยาวๆ ไปละไปละกินมันเลยเลย <laughs> ไปครับ อะไรให้กินอะไร ให้กินเหลือ ตายปะวะเดี๋ยวกินแล้วตายไหมเนี่ย อ่ะกินเลยก็ได้นะ ไปครับ ปั๊มปั๊มไปครับผม อ่ะลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับขอบคุณครับ